สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมิถุน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การทำงานเข้ามาอยู่ใบแรก ก็เป็นเดือนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องงาน แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีข่าวดีกับเรื่องของการเปิดกิจการใหม่ การขึ้นบ้านใหม่นะคะ หรือว่าเป็นเดือนที่จะมีความกระตือรือร้นค่อนข้างมากกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ เดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่การเดินทางด้วยนะ แล้วก็ยังมีเรื่องของข่าวดีต่างๆเข้ามานะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินการทองนะคะ ก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหวนะ แล้วก็ยังเกิดโอกาสมากๆเลย แต่เดือนนี้นะคะยังต้องระวังนะคะ ยังเป็นเดือนที่จะมีคนนะคะ เข้ามากลั่นแกล้ง หรือเข้ามาสร้างในเรื่องของความเดือดร้อนให้กับคนที่เกิดราศีมิถุนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของนะคะเอกสารต่างๆนะคะ ต้องระวัง แล้วก็อาจจะมีคนปล่อยข่าวลือแปลกๆด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความไม่สบายใจได้ จุดนี้เราก็ต้องมีสตินะคะ แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็จะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเอกสาร หรือจะเดินเรื่องอะไรเนี่ย เราก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญหรือผู้รู้นะคะ เข้ามาช่วยเหลือหรือเข้ามาให้คำแนะนำด้วย จะได้มีเรื่องของการทำได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ราบรื่นในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีมากๆ น่าจะเข้ามาสนับสนุนเรื่องของการเงิน หรือนำโชคมาให้ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของทรัพย์สินนะคะ เรื่องที่ดินนะ หรือการซื้อการขายนะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะเข้ามานะคะ หวงแหนแหละ หรือเข้ามานะคะ บ่นคนที่เกิดราศีมิถุนนะคะ บ้างในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของความเป็นห่วงเป็นใยกันแหละ ซึ่งอาจจะค่อนข้างเยอะหน่อยนึง ซึ่งอาจจะทำให้คนที่เกิดราศีมิถุนเองนะคะ อาจจะรู้สึกอึดอัด แล้วก็ในเรื่องของการทำงานกับตำแหน่งนี้นะคะ เรื่องเอกสารต่างๆเนี่ยต้องทำให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ มีเรื่องของการเงินไหลเข้าตัวบ้าน ไหลเข้าตัวร้าน อันนี้ถือว่าน่าจะประสบความสำเร็จด้านการเงิน แต่ให้ระวังปัญหาความขัดแย้งกับคนในครอบครัว หรือเรื่องของความรัก เรื่องของความสุขนะคะ กับคนในครอบครัวอยากให้ไปปรับนิดนึงนะคะ และเดือนนี้นะคะ ไม่ควรไปค้ำประกันบ้านให้ใครนะ อันนี้ให้หลีกเลี่ยงในตำแหน่งของญาติพี่น้องเดือนนี้อาจจะมีปัญหานะคะ เราก็ต้องไประวังในเรื่องของความไม่เข้าใจกันด้วย โดยเฉพาะคนไหนที่ร่วมงานกับญาติหรือลงทุนกับญาติเนี่ยต้องแบบพูดคุยกันให้ดี แล้วก็เรื่องของเงื่อนไข เรื่องของเอกสารตรงส่วนนี้นะคะ ต้องคุยกันให้ละเอียดนิดนึงนะ ในตำแหน่งของบริวารลูกน้องถือว่าจะได้บริวารที่ดีมากๆนะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ หรือเข้ามาสนับสนุนงาน ในตำแหน่งของลูกนะหรือหลานนะคะจะเป็นตำแหน่งที่นำข่าวดีมาให้นะคะในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่าเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีนะในตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนผิวขาวนะคะเข้ามาให้การช่วยเหลือกันคนที่เกิดราศีมิถุนนะอาจจะมีความคิดที่อยากจะกลับไปทำงานหรือลงทุนที่ถิ่นฐานบ้านเกิดหรือมีความคิดนะคะที่อยากจะกลับไปต่อยอดธุรกิจเดิมนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ยังแนะนำว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะหน้าที่จะประสบความสำเร็จแต่ต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็ต้องตั้งใจนะคะก็จะมีเรื่องของความก้าวหน้าแน่นอนนะคะ การทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ส่งผลดีนะคะเพราะไพ่สี่ไม้นี่เป็นงานที่มั่นคงอยู่แล้วค่ะบางคนทำงานที่บ้านนะหรือบางคนที่ทำงานประจำก็เป็นงานที่ยังก้าวหน้านะคะแล้วก็บางคนก็มีธุรกิจขนาดย่อมด้วยนะคะหรือเป็นเดือนที่อาจจะมีการเปิดกิจการร้านค้าด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานทุกอย่างยังเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ดีแน่นอนรวมถึงบางคนอยู่ในช่วงนะคะที่กำลังเข้าไปฝึกฝนอบรมงานก็น่าที่จะได้รับโอกาสที่ดีในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันนะคะเพียงแต่ว่ามันยังเห็นอิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายเข้ามาบ้างนะคะซึ่งอาจจะเข้ามาปรับเปลี่ยนระบบงานบ้างหรือปรับเปลี่ยนในตำแหน่งของอ่าผู้บริหารบ้างนะคะหรือมีเหตุให้เราต้องเข้าไปปรับปรุงอ่ะกับเรื่องของงานหรือโครงการนะคะบางส่วนบ้างแต่ถือว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรนะคะฉะนั้นถือว่าการทำงานนะคะก็ยังเป็นการทำงานที่น่าที่จะราบรื่นในช่วงเดือนนี้สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือมันยังเห็นอิทธิพลของไพ่เอกสารนะคะฉะนั้นเวลาที่จะทำธุรกิจอะไรอ่ะหรือว่าจะยื่นเรื่องขออะไรเนี่ยนะคะจะต้องทำให้ถูกกฎเกณฑ์หรือถูกกฎหมายด้วยนะคะจะได้ไม่มีปัญหาตามมา ส่วนในเรื่องของการเงินถือว่าเดือนนี้โดดเด่นกับเรื่องของรายได้นะคะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เจ้าชายเหรียญเนี่ยเป็นไพ่การเงินที่ดีอยู่แล้วนะไพ่ราชินีเหรียญนะคะไพ่เก้าเหรียญนี่ไพ่เศรษฐีนีขึ้นสองใบนะถือว่าดวงชะตานะคะกับเรื่องของการเงินค่อนข้างสดใสคืออาจจะมีเรื่องของรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นรวมถึงนะคะการซื้อการขายหรือการลงทุนน่ะมันมีโอกาสที่จะเกิดกำไรหรือมีทรัพย์สินที่มีมูลค่านะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของนะคะการเงินหรือการขยายโครงการบางส่วนเข้ามาด้วยนะคะซึ่งน่าที่จะทำให้เรื่องของรายได้การเงินน่ะน่าที่จะเกิดความมั่นคงกับคนที่เกิดราศีมิถุนแต่เดือนนี้มันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาบ้างก็คือในตำแหน่งของญาติพี่น้องอ่ะคู่ครองคนรักอาจจะต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็ตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องให้เราต้องเดินเรื่องเอกสารบ้างหรือมีการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมบ้างเล็กน้อยนะคะเพราะก็ยังเป็นเดือนที่ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การใช้จ่ายหรือการซ่อมบ้านหรือการซ่อมรถเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่มองว่านะเป็นเรื่องของนะการใช้จ่ายออกไปที่น่าที่จะเกิดประโยชน์นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนเพราะไพ่การเงินค่อนข้างโดดเด่นแหละเดือนนี้ก็อยากจะเตือนเรื่องของการค้ำประกันนะคะไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครในช่วงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีดวงนะที่จะพบรักนะคะ อาจจะพบรักต่างวัยนะ รวมถึงคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ บางคนพบรักจากการเดินทางนะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆน่าที่จะเกิดขึ้นนะคะ อิทธิพลของไพ่ความรักนะคะ หรือไพ่สิบถ้วยเข้ามานะคะ เคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นไพ่รักแท้แหละ ฉะนั้นคนโสดก็มีดวงที่จะพบรักหรือได้พัฒนา เพียงแต่ว่าถ้าเรามีความรู้สึกว่าเรารักใครชอบใครควรที่จะไปเปิดเผยความรู้สึก ถ้าเราไม่เปิดเผยความรู้สึกแล้วเก็บเอาไว้นะคะ จะทำให้นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ต้องรอนานนะ ฉะนั้นคนโสดมีไพ่ความรักขึ้นแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะพบรักนะคะ หรือว่าพบความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของปัญหานะหรือเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่เราหองระแหงกันมาก่อนแหละ หรือว่ามีคนเข้ามายุแยงตะแคงรั่วนะคะ หรือเข้ามานะอยากจะให้ความสัมพันธ์แตกร้าวนะ เดือนนี้นะคะมันเป็นเดือนที่ไพ่ความรักยังไงก็ขึ้น ก็ถือว่าเป็นคู่กันนะถึงจะมีปัญหาอะไรกันก็ตาม ก็ยังกลับมาปรับหรือยังรักกันอยู่นะ เพียงแต่มันจะมีคนที่แบบไม่หวังดีอ่ะนะเข้ามาปล่อยข่าวหรือเข้ามาเสี้ยมอ่ะนะ ฉะนั้นคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาต้องปรับกันให้มากนะคะ เพราะไพ่สิบถ้วยเป็นไพ่รักแท้อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไงมันก็เป็นคู่อุปถัมภ์กันนะคะ แล้วก็เป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันนะ ฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรกันก็ควรที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็พยายามเติมความหวานกันให้มากๆหน่อยนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ก็ให้ระวังปัญหาทรวงอกเต้านม ช่องท้องกระเพาะอาหาร ถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะ อาจจะมีเรื่องของการอักเสบหรือการติดเชื้อนะคะ แล้วก็นะคะบริเวณลำไส้นะคะ อันนี้ก็ให้ระมัดระวัง เรื่องของอาหารการกินต้องควบคุม รวมถึงเดือนนี้จะมีเรื่องของอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดเหงือก ปวดฟัน ปวดแขน ปวดขา ปวดหัวเข่านะคะฉันก็ต้องดูแลนะคะ ตัวเองให้มากหน่อย แต่มองว่าสุขภาพไม่น่าที่จะเสียหายอะไรเยอะนะ มันก็เป็นช่วงที่เราอาจจะมีอาการปวดเมื่อยบ้างอะไรบ้าง อักเสบกล้ามเนื้อบ้างนะคะ เราก็พยายามดูแลนะคะ ก็ยังเป็นสุขภาพร่างกายที่ยังแข็งแรงอยู่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่านะคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดราศีมิถุนวันอาทิตย์ถือว่าส่งผลดีนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการเปิดกิจการใหม่ขึ้นบ้านใหม่ หรือคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็จะมีข่าวดีกับเรื่องของการทำงานเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะ ที่ดีนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่หวานชื่นค่ะ คนที่เกิดนะคะ ราศีมิถุนวันจันทร์นะคะเดือนนี้การทำงานนะอาจจะมีปัญหาหรือการเคลื่อนไหวนะอาจจะเกิดความล่าช้าบ้างจะเรื่องของเอกสารเรื่องของการทำงานต่างๆยังต้องเตรียมความพร้อมให้มากหน่อยผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาตำหนิบ้างนะหรือว่าอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์บ้างฉะนั้นเรื่องของงานน่ะเรื่องของการบริการต่างๆหรือเอกสารน่ะต้องเตรียมให้พร้อมส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่ารายได้ยังเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการกินการอยู่หรือบ้านที่อยู่อาศัยหรือร้านค้าเนี่ยอาจจะค่อนข้างมากหน่อยนึงฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็เดือนนี้ไม่ควรนะคะไปค้ำประกันให้ใครนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีนะคะ แต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังระแวงหรือยังไม่มีความเชื่อมั่นอยู่นะฉะนั้นอยู่ว่าคนที่เข้ามาสามารถเป็นรักแท้ได้นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นเดือนที่จะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะมีความระแวงสงสัยกันหรือปัญหาทะเลาะกันในบ้านในครอบครัวหรือกับเครือญาตินั่นแหละอาจจะเกิดขึ้นในนี้ให้ไปปรับแต่ถือว่าเป็นคู่กันนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันอังคารถือว่าส่งผลดีเลยกับเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะค่อนข้างโดดเด่นนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วคุณสุภาพบุรุษเนี่ยนะคะก็มีดวงนารีอุปถัมภ์หรือถ้าติดต่อธุรกิจการงานควรเข้าหาผู้หญิงเยอะๆหน่อยนะคะจะทำให้นะคะเกิดความก้าวหน้านะคะได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะแล้วก็ทรัพย์สินนะคะก็เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าด้วยจะซื้อที่เอาไว้ทำกำไรก็ถือว่าส่งผลดีหรือจะขายนะคะก็น่าที่จะขายได้ค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีนะคะพบคนที่มีฐานะการเงินน่ะเข้ามานะคะพัฒนาส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สนับสนุนกันกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะคนที่เกิดในช่วงวันพุธถือว่างานส่งผลดีมากๆนะคะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งนะแล้วก็ค่อนข้างนะคะกล้ากับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะถือว่าน่าที่จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะไปสอบบรรจุคัดเลือกหรือรอการถูกโปรโมทนะคะก็น่าที่จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันส่วนในเรื่องของการเงินนะคะรายได้นะคะยังส่งผลในด้านดีนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ย มีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะ แต่เป็นคนนิสัยเหมือนกันเลยนะคะก็คือ สามารถพัฒนากันได้แหละแต่ไม่ค่อยเป็นคู่ที่หวานกันเท่าไหร่อ่ะฉะนั้นไอ้เรื่องทิฐิเรื่องของ อีโก้เนี่ยนะคะอยากจะให้ไปปรับนะคะลงนิดนึงนะจะได้มีเรื่องของการพัฒนากันที่หวานชื่นมากขึ้น ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็เหมือนกันน่ะ มักจะมีความคิดที่สวนทางกันนะคะเพราะต่างคนต่างเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำหรือมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงอ่ะฉันอยากให้เติมความหวานให้กันมากๆหน่อยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานคนที่อายุไม่เกินยี่สิบสี่ปีจะได้เริ่มต้นนะหรือมีข่าวดีนะคะคนที่อายุเกินยี่สิบสี่ปีขึ้นไปนะคะก็จะมีข่าวดีกับเรื่องของการทำงานเช่นเดียวกันรวมถึงนะคะลูกหลานหรือบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะอาจจะเข้ามานำโชคหรือนำข่าวดีให้ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเกิดสภาพคล่องค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาเริ่มต้นความรักเป็นเดือนแห่งความสดใส ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ราบรื่นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะนะคะอาจจะเป็นเดือนที่เราได้เจอคนเก่าๆนะคะ กลับเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยนะคะแล้วคนไหนที่มีความคิดที่อยากจะกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดไปลงทุนธุรกิจดีไหมดีนะคะหรือว่านะคนไหนที่อยากจะจับธุรกิจเดิมๆธุรกิจเก่าๆหรือธุรกิจของครอบครัวมาต่อยอดอันนี้ก็ถือว่าสามารถทำได้นะคะหรือว่าในเรื่องของการลงทุนหรือการทำงานอะไรเนี่ยถ้ามันมีปัญหาน่ะมันขึ้นไพ่ที่เก่าไงนะฉะนั้นอาจจะต้องอาศัยคนเก่าหรือลูกค้ากลุ่มเดิมนะคะหรือว่า อันนี้เรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะที่เก่าที่เดิมอ่ะมันก็ยังเป็นที่ที่ตอบโจทย์อยู่นะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่าส่งผลดีค่ะจะมีเรื่องของข่าวรายได้ก้อนโตเกิดขึ้นอาจจะเป็นเงินที่เราลงทุนไปนานละและมีเรื่องของการออกดอกออกผลออกกำไรนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการเงินเก่าๆนะคะกลับเข้ามาหรือแม้แต่นะคะได้รับการช่วยเหลือกับเรื่องของการเงินด้วยนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะมีดวงที่จะพบรักต่างวัยนะคะรวมถึงคนเก่าจะกลับเข้ามาค่ะถือว่าเป็นรักที่ดีนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะถ้ามีปัญหาอะไรกันก็ยังเป็นคู่ที่กลับมาปรับกันได้หรือคืนดีกันได้นะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะถือว่าเป็นคนที่มีศักยภาพเป็นคนที่มีประสบการณ์นะคะดังนั้นในเรื่องของการทำงานเนี่ยยังไงก็เกิดโอกาสนะคะแต่เดือนนี้มันยังเห็นอิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายเข้ามาบ้างนะอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือการปรับในเรื่องของตำแหน่งเกิดขึ้นหรือปรับในเรื่องของตำแหน่งผู้บริหารบ้างแต่ถือว่าไม่น่าจะกระทบอะไรนะก็เป็นเดือนที่เราต้องแบบใช้ประสบการณ์กับเรื่องของการทำงานด้วยหรือถ้ามีปัญหาอะไรนะคะต้องหานะคะคนที่มีประสบการณ์เข้ามานะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะอาจจะเป็นคนที่สามารถเข้ามานะคะผลักดันกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจได้นะคะคนไหนที่กำลังยื่นโครงการหรือกำลังจะเริ่มทำธุรกิจการบริหารสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโครงการเนี่ยนะคะเราจะต้องแบบใช้เวลานะคะแล้วก็ต้องหาในเรื่องของข้อมูลให้เยอะหน่อยนะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีอยู่แล้วค่ะแต่เดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาเรื่องของการซ่อมบ้านหรือซ่อมรถเกิดขึ้นนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะ บางคนที่โสดมานานเลยนะนะคะฉะนั้นนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะคะเดือนนี้ก็อาจจะต้องเปิดใจนิดนึงนะคะจะได้พบรักที่ดีนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักนะคะก็จะมีปัญหากันนะคะโดยเฉพาะปัญหากับเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจจะเข้ามากระทบแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีความหึงหวงกันค่อนข้างมากอันนี้อยากให้ไปปรับกันแล้วก็เป็นเดือนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องของการปวดกระดูกด้วยนะคะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อยนะคะแต่ถ้าเดือนนี้ มีการแบบย้ายบ้านอ่ะย้ายร้านนะคะหรือแม้แต่นะคะมีเรื่องของการแบบ ย้ายบัญชีการเงินน่ะอ่ะอันนี้มันถือว่าเป็นหนึ่งหนึ่งในเรื่องของการยกย้ายนะหรือการปรับเปลี่ยนละก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ใช่นะคะคือบางคนเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะเพียงแต่ว่ามีการแบบหมุนเงินจากธุรกิจนี้ไปธุรกิจนั้นมันมีการยกย้ายกับเรื่องของการเงินนะคะกับเรื่องของการลงทุนหรือการทำธุรกิจนะคะอันนี้ก็ไม่ไม่เสียหายนะคะฉะนั้นก็ยังไงก็ยังเป็นเดือนที่ดีนะคะแล้วยังเกิดโอกาสแน่นอนนะคะ ก็นะคะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนยังไงงานก็สวยนะแต่อาจจะต้องลุกขึ้นมาปรับระบบนิดหน่อยนะคะเพื่อทำให้ในเรื่องของงานหรือธุรกิจเนี่ยมันเติบโตแล้วก็ใหญ่มากขึ้นเท่านั้นเองส่วนเรื่องของการเงินไพ่การเงินหรือไพ่เศรษฐีขึ้นหลายใบยังไงรายได้การเงินก็ดีอะนะคะคือบางคนเนี่ยอาจจะต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะไปซื้อทรัพย์สินเอาไว้ไปซื้อที่เอาไว้นะคะมันจะส่งผลดีในอนาคตนะหรือถ้าเรามีที่นะคะอยู่แล้วนะคะก็อาจจะสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะมันก็จะทำให้เรื่องของการเงินเข้ามาอีกส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสิบถ้วยรักแท้อยู่แล้วแต่มีคนอิจฉานะมีคนเข้ามาแบบติฉินนินทาหรือเข้ามากลั่นแกล้งนะคะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆเราต้องปรับกันแล้วก็เติมความหวานกันให้มากหน่อยนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้นะคะก็คือวันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดีวันศุกร์วันอาทิตย์ แล้วก็วันเสาร์ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะก็คือวันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกงานดีแหละนะมีไพ่การเคลื่อนไหวอ่ะงานอยู่ในช่วงที่มีการเคลื่อนไหวมีความก้าวหน้าหรือได้รับโอกาสที่ดีนะคะปัญหากับเรื่องงานนะคะก็ยังสะสางหรือแก้ไขไปได้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะไพ่แสงสุขบอกว่า คือเป็นคนที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วล่ะเรื่องลูกเรื่องบริวารหรืออาจจะมีปัญหาหนี้สินอยู่แล้วแต่ถือว่าปัญหาการเงินนะคะจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะทำให้เรื่องของรายได้การเงินเนี่ยก็ยังส่งผลดีแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะถือว่ามีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะแต่ก็มีดวงนะคะที่จะพบรักนะคะคือบางคนเนี่ยอาจจะพบรักทางไกลก็ได้หรือว่าอาจจะพบรักกับคนที่มีลูกติดนะคะเข้ามาพัวพันในช่วงนี้นะคะก็ถือว่า เป็นความรักที่จะมีคนเข้ามาทุ่มเทนะหรือเข้ามาพัฒนาในช่วงนี้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะอาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้างแต่เดือนนี้นะคะจะหายเหนื่อยนะจะหมดห่วงนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของความสุขเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของครอบครัวค่ะเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวนะหรือการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะก็จะมีความสุขมากขึ้นสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวังอาการปวดขาหรือปวดหัวเข่านะคะรวมถึงปัญหาโรคเครียดนะคะหรือปัญหาโรคไมเกรนหรือโรคซึมเศร้าอ่ะอันนี้ต้องระวังเพราะเป็นคนคิดเยอะนะฉะนั้นอาจจะต้องแบบควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะหรือว่าต้องทำจิตใจให้สดใสนิดนึงช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ